โอเคครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Tomb Raider นะครับผมก็วันนี้เราจะมาเล่นแบบเกมเนื้อเรื่องนะฮะ โอเค เราจะไม่รีรออะไร เราเพิ่งเปิดเป็นซีซั่นแรกเป็น Tomb Raider EP 1 ภาค 1 เลยแล้วกัน เราจะเล่นตามภาคไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามากดเริ่ม New Game กันเลยดีกว่านะครับผม Let's go Normal เหรอ โอเค normal แล้วกัน normal แล้วกัน เราจะไม่เอา hard หรือว่า easy เกินไป
A famous explorer once said
นัก สำรวจชื่อดังได้กล่าวไว้ว่า
that the extraordinary is in what we do,
ความ พิเศษอยู่ในสิ่งที่เราทำไม่ใช่ตัวตน ของเรา
not who we are. I finally set out to make my mark,
ในที่สุดฉันก็จะตั้งใจ ทำเป้าหมายที่ฉันวางเอาไว้
to find adventure,
เพื่อตามหาการผจญภัย
but instead,
แต่กลับกัน การผจญภัย
adventure found me.
กลับมาเล่นงานฉันเอง สามเหลี่ยมมังกรทางตอนใต้ของญี่ปุ่น เริ่มการเดินทางวันที่ 22 ตอน 5 ทุ่ม
In our darkest moments,
ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของเรา
when life flashes before us, we find something.
ชั่วพริบตาหลังจาก นั้น ฉันเจออะไรบางอย่าง
Something that keeps us going.
บางอย่างที่ทำให้ฉันต้องก้าวต่อไป
Something that pushes us.
บางอย่างที่ ทำให้ฉันต้องมุ่งหน้าต่อไป เสียง cutscene นี่คือแบบมันเบามากเลยนะ แต่พอเสียงในเกมจริงๆมันโคตรดังเลย คืออะไรเนี่ย สุดยอด โอเค เราจะไม่ จริงจังกับเรื่องภาพนะครับผม ก็มันเป็นภาคแรกอะเนาะ ภาพมันเลยก็จะนิดนึง คนนี้เลือดออก สวัสดี คาดเลือกเขาเอาไว้ ฉันรู้ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น เราอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย
เร็วเข้าด็อกเตอร์
ต้องช่วยพวกเราออกจากที่นี่ โจนา โจนา ฉันอยู่นี่ ฮะโดนอะไรอ่ะ ให้เสียงพากย์ไทยโดย อันทะทั้งคู่ ยอด อะไรอ่ะ กำลังดึงเชือก อ้าวเดี๋ยวนะ เคลื่อนไหวโดยการที่เราต้อง
Got to get down.
นี่เหรอ อ๋อ บนคีย์บอร์ดฮึบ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  นั่นนะมันกดอะไรวะ อ่ะ เรากดตามที่มันบอกนะฮะ ก็ โอเค สวิง สวิง ไปอีก โอ้ชิตแย่ละ มีไฟอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราต้องเหวี่ยงก่อนเหวี่ยง
It's gonna hurt.
ไปเร็ว อีกนิดเดียว Let's go อืดเอ้ยเกือบละเกือบละเกือบละ ไอ้เหี้ยเฮ้ย อ๋อมันร้อนอ๋อชิดชิดอ๋อ อุ้ยโอ้โหแทงเอว ไม่ กดตัวอะไรอ่ะ E เหรออ๋อกด E เออ อือหือ เราต้องเดินทางนั้นเดินไปทางนั้นมีแค่ทางเดียวแหละไม่รู้ทางไหนโอ้ย จะดึกกระดูก โอเค ค่อยๆไปค่อยๆไป
God.
พระเจ้าไม่ไม่ไม่ แย่ละนั่นคือเพื่อนของเราเงินเด้อ
What is this place?
ที่นี่มันที่ไหนกันแน่เนี่ย อะไรนะ โคมไฟ อาเฮลูยา อาเฮ กด E ค้างเพื่อเผา แอโรนโอเค ไป ฮะ เสียงใครวะ ไม่มีบางอย่างที่เสียงฉัน อ้าว
Damn it.
ไม่นะแย่ละ กด Q เฮ้ย มีการใช้สาวลิดู
That was loud.
นั่นมันอะไรนะ เดี๋ยว อ๋อต้องมานี่ก่อน อีค้างโอเค เฮ้ยไอ้เหี้ย อะไรมึงจะอะไรฮะ ฮะ ตรงนั้นคือถังสินะ งั้นหลบก่อนแล้วกัน ไม่รู้มันจะโดนหรือเปล่าที่รู้คือไฟดับเอียเรียบร้อย ไป อ๋อไม่ใช่ โคมไฟ เอา โอเค เหมือนถ้ามันจะถล่มนะฮะหรือเปล่า นั่นไงใช่ด้วย ต้องรีบๆแล้วโอ้ย โอ้ยเหี้ย ปล่อยฉันนะ เออ ไปฉันกลับมานี่นะกลับมานี่
Oh, that was close.
ฉันแค่ที่ต้องการจะช่วยนาย
Shit, that was close.
เดี๋ยวกลับมาเถอะ กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
Moving.
ฉันแค่ต้องไปจากที่นี่ ฉันแค่กำลังจะช่วยเธอเฉย เอ๊ะมันบอกว่ามันจะช่วยเราอย่างนั้นเหรอแปลว่า ทางนี้ไม่ต้องมีอะไรดีๆแน่ๆไม่ใช่ดิ ทางนี้ต้องมีอะไรแย่ๆแน่ๆเลย โอเค มา ค่อยๆเป็นค่อยๆไปหาทางออกโอเคได้แล้วครับ
Oh, not again. Tied.
กด Q
Need to find a way out.
เราต้อง เดี๋ยวเราต้องหาทางออก ไม่ได้ หาทางนี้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 
More fire. Thank God.
อ่ะ โอ้ขอบคุณพระเจ้าดีนะที่ยังมีไฟอยู่
What kind of contraption is this?
ต้องเผาตรงนี้หนึ่งอัน เผาอันนี้อีกหนึ่ง เอ๊บ นี่ เราให้มันมาเหรอ ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวนะ <coughs> เดี๋ยวผมค่อยๆไปก่อนดีกว่านะฮะไม่รู้ว่าเราต้องจะเจอทางอะไรหรือเปล่า อันนี้ โอเค ว่ามันติด อะไรสักอย่างหนึ่ง เราวิ่งไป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  วิ่งไปด้านล่างวิ่งไปด้านล่างไปเผาอันนี้ มาเผา ใช่ไหม เผาอันนี้เสร็จแล้วแล้วก็ไงต่อ จะต้องตรงนี้ ผลักไป ไม่ใช่ตรงนี้ อ่า ชิต เอ๊ะหรือว่า มันใช่ปะวะ โอ้ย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 ร้อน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  ก็คือมันต้องไปเผาตรงนั้นแต่ว่าเรา จะไปยังไงถ้าเราทะลุตรงนี้ไปก็คือ ไฟก็จะดับ อ่าถอยถอย อ๋อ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  แย่แล้ว อันนี้คือผมไม่รู้จริงๆเลยว่าต้องไปทางไหนยังไง อ่ะ โอเค หรือ หรือว่าใช่ไหม มันจะใช่อย่างที่ผมคิดปะว่าเราต้องขึ้นทางนี้ นั่นไง ใช่ด้วย โอเค ไอเราก็หาตั้งนานว่าต้องทำยังไง และแล้วเราก็หาทางเจอ แล้วก็ได้เวลา pushing เซลไปทางนู้นเพื่อจะเอาไฟ ไปตรงนั้น แล้วก็จะกลายเป็นโก้คันไงระเบิดดังตู้มไง โอ้โห โคตรอัจฉริยะ โอเคฉันได้ทางออกแล้ว ไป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  โอ้ยซากเครื่องบิน วิ่ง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  ไปไป ไป โอ้ยจะได้ออกแล้วแท้ๆ สับซ้ายสับขวาสับซ้ายสับขวา วิ่งวิ่งวิ่งเอวิ่ง ไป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  ไป ปึ๊บ โอเค ไปลุกลุกเฮ้ย โอเค ปึ๊บ ยังไม่รอดอีกแย่ละ เอ้ยปล่อยกูไปเดี๋ยวนี้เลยนะปล่อยกูไปเดี๋ยวนี้นะ นี่แน่ อุ้ยเหี้ย แย่ละหินเคลื่อนแย่ละทางเริ่มแคบ กระโดดชะลูเคน ไม่ใช่ เฮ้ยไหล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 เอาผมเพิ่งโหลดไปแล้ว กูไต่เป็นลิงเลยกูไต่เป็นลิง โอเค ยังไง ปุ๊บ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 เนี่ยแล้วก็ปุ๊บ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  ไม่มีอะไรหยุดข้าได้ข้าคือหนุมาน ข้าคือลิง โอเค สลักรอดสักที แม่งเลย เอาละครับ ตอนนี้คือเราก็ได้ออกมาจาก ที่ถ้ำเรียบร้อย และแล้วก็คือเหมือนเจอภัยพิบัติก็คือทุกอย่างจะล่มสลายอย่างนี้แหละ อะไรเนี่ยผมพูดอะไรเนี่ยเดี๋ยว Tomb Raider ให้เสียงพากย์ไทยโดยอันทะทั้งคู่อยู่แค่ <laughs> โอเค เราน่าจะพักกันอยู่แค่นี้ก่อนดีกว่านะฮะ เดี๋ยวนะ เลยที่เรา checkpoint โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาอยู่กันตรงนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปต่อกันใน EP หน้าครับผมสำหรับ EP นี้เราก็พอแค่นี้กันก่อนดีกว่านะฮะโอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ See you again next time บ๊ายบาย Yahoo.
I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this, wet, tell 'em run it up. No sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up. I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this.